สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ อี พี ที่เท่าไหร่
อี พี หก เดินทางมาถึง
อีพีที่หกแล้วนะพี่ๆเดินทางกันมาถึง
เดินทาง
อี พี ที่หกแล้วนะคะ
ก็ส่วนเพาะรักอยุธยาครับผม
ส่วนเพาะรักอยุธยานะพี่ๆจ๋า มีไม้สวยๆ ราคาแบ่งปันมาแบ่งปันให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ
ฝากกดไลค์
อืมฝาก
กดแชร์กดสับตะไคร้ด้วยนะครับ
กด <laughs> กดติดตามด้วยนะพี่ๆอืม
เสียงจะดังนิดนึงนะพี่เขาทำบ้านกันข้างๆ
เสียงดังหน่อย ข้างๆนั่นแหละ
ขออภัยด้วยนะครับ
ข้างๆเขาทำงานกัน
ช่องทางเลยพี่
อ่ะ ช่องทางการติดต่อแม่ค้าเลยนะพี่ Facebook ภาษาไทยนะ สะดวกสุดนะพี่ เบอร์โทรนี่แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะ ปรึ๊ดแคปหน้าจอมาได้เลยนะพี่ แคปหน้าจอไว้เลยนะ เบอร์โทรนี่แอดไลน์ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะ เตรียมเขียนชื่อเด่นให้ มา
อันแรกขึ้นเลย
เอาแรกเลย เอาสำลิด
เสน่ห์จันทร์สำริด
เสน่ห์จันทร์สำลิด
ทำอะไรได้สำเร็จผล
อืม ทำอะไรจะได้สำลิดผลนะพี่ ดูต้นนะ สำลิดเท่าไหร่เอ่ย
หกเก้าศูนย์ครับผม
สำลิดหกร้อยเก้าสิบบาท ส่งฟรีนะพี่ หกเก้าศูนย์ ส่งฟรี พี่ พี่ พี่รีบ รีบเอฟเถอะ เดี๋ยวหนูจะบอกว่ามันมีกี่ต้นในกระถาง หนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห มันเป็น มันเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะพี่ ใบมันกลายแล้วนะ มีกี่หน่อวะ สอง สาม สี่ สี่หน่อนะ ที่แม่ค้าเห็นนะมีสี่หน่อนะพี่ มีสี่หน่อนะคะ แตกกันพลึบพลับเลยนะสำลิด มีสี่หน่อนะ มีกระถางเดียวนะพี่ สี่หน่อเนี่ย มีสี่หน่อ เอาไปแยกได้เยอะเลย หกร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะพี่ หกเก้าศูนย์ส่งฟรีค่ะ ใครชอบแคปหน้าจอมาเลยนะ นี่นะ เสน่ห์จันทร์สำลิดค่ะ ใครชอบแคปหน้าจอมาเลย หกร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีจ้า
ประกายดาวขึ้นเลย
อันนี้นะ
ข้างๆเป็นประกายดาวสองต้นใหญ่ๆเลย
อันนี้ ขึ้นประกายดาวเลยนี่ ช่องทางการติดต่อแม่ค้าเด้อ ชื่อภาษาไทยสุธิดาแก้ววิชิตนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เบอร์โทรนี้แอดไลน์ได้เลยนะพี่ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ต่อด้วยประกายดาวต้นใหญ่ๆเลยนะ วันนี้มีมาแบ่งกันสองกระถาง เดี๋ยวพ่อค้าแปะชื่อด้วยนะ แปะกระถางด้วย เดี๋ยวจะจำไม่ได้ เอากระถางที่หนึ่ง ไซส์แม่พันธุ์เลยนะพี่
สองเก้าศูนย์
สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ นี่ไง ใหญ่ไม่ใหญ่ดูแม่ค้าจับจับแล้วกันอะกระถางที่หนึ่งนะคะ ชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะ สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ ประกายดาว ไซส์แม่พันธุ์เด้อ นี่นะคะ นี่นะกระถางที่สอง ใหญ่ทั้งสองต้นนะพี่ อันนี้รอดใหม่มาแล้ว ขันไงแม่ค้า กระถางที่สองค่ะ ใหญ่มาก กระถางที่สองพี่สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีค่ะประกายดาวสองเก้าศูนย์ส่งฟรีกระถางที่สองค่ะ ใครชอบลายแบบนี้นะ ก้านแดงแป๊ดเลยนะพี่ๆก้านแดงแป๊ดเลยนะ กระถางที่สองนะ เดี๋ยวให้พ่อค้าแปะชื่อไว้ว่ามันเป็นกระถางไหน พี่ชอบแคปหน้าจอมาเลยนะตอนนี้กระถางที่สองค่ะสองเก้าศูนย์ส่งฟรีจ้าประกายดาวนี่นะ
ขึ้นแอปเปิลก่อนเลยจ้ะ
ขันนะหนู ช่องทางการติดต่อแม่ค้านะพี่ชื่อ Facebook ภาษาไทย สุธิดาแก้ววิชิตเบอร์โทรศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่งค่ะ เบอร์โทร add ไลน์ลืมบอกให้พ่อค้าเขียนว่าเบอร์โทรนี่ add ไลน์มาได้เลยนะพี่ add ไลน์มาได้เลยได้ได้ไม่ต้องพูดไอ้นี่ เยอะ หูแอปเปิลขึ้นหลักใหญ่มาก หนูฝากเอามาขึ้นไลน์ให้พี่ๆก่อนเลยนะเนี่ย ลากเกาะเลยนะพี่ลากเกาะหลักไม้ ลากเกาะหลักไม้เลยนะ
ให้ทั้งหลักเลยพี่
ให้ทั้งหลักเลยหนูส่งให้ทั้งหลักอะเท่าไหร่
ฟูแอปเปิลนะสามห้าศูนย์
โอ้ราคาดีมากเลยสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะพี่อ่ะดูใกล้ๆสามห้าศูนย์ส่งฟรีมันเกาะหลักแล้วนะ ใบใหญ่เท่าหน้าแม่ค้าเลย สามห้าศูนย์ส่งฟรีค่ะพี่ภูแอปเปิล ชอบแคปหน้าจอมาเลยนะ มีกระถางเดียวนะหมดแล้วหมดเลยนะภูแอปเปิลเนี่ยพอจะตัดได้แต่ละยอด
แต่ละยอดยากมาก
อืมพอจะเลี้ยงให้มันใหญ่เท่านี้พี่แล้วก็ตัด
นานมาก
นานนะเกือบครึ่งปีอ่ะสวยด้วยว่ะ
เมื่อก่อนมีน้ำท่วมไปแล้ว
น้ำท่วม
ไม่ได้ขุดขุดไม่ทันพี่
น้ำท่วมเกลี้ยงหมดแล้วพี่ แล้วแล้วเพิ่งจะเอาขึ้นหลักใหม่อ่ะเพิ่งจะได้ยอดแรกนะยอดใหญ่
ยอดนี้ยอดแรกเลยแบ่งให้พี่ๆเลย
อืม สวยมากเลยนะอ่ะชอบแคปหน้าจอมาเลยนะพี่สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้า พูแอปเปิล มีกระถางเดียวนะ
วางงุ้นวางงุ้น
หมดแล้วหมดเลยเด้อ
ไม่มีที่แล้ว ไม่มีที่
ไม่มีที่กันแล้ว อันนี้ กวักใบโพด่างครีม
เจ็ดห้าศูนย์
ลากทะลุกระถางเลยนะพี่ใบนี้น่าจะทิ้งอะหนูบอกก่อนส่งไปมันอาจจะทิ้งที่พี่ ด่างครีมไซส์แม่พันธุ์นะคะ ไซส์แม่พันธุ์นะพี่ด่างครีมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะด่างครีมมีกระถางเดียวนะ มีกระถางเดียวนะพี่พี่ ใหญ่นะไซส์แม่พันธุ์นะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ กวักใบโพด่างครีม ด่างครีม อ่ะ โอ้ยยุงกัดแล้วหนู ชอบแคปหน้าจอมาเลยนะพี่เอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเจ็ดห้าศูนย์ส่งฟรีค่ะกวักใบโพด่างครีมจ้าแดดเปรี้ยงแล้วค่ะ แดดเปรี้ยงแล้วค่ะ
ช้าง ช้างเหลืองเลยจ้ะ สามเก้าศูนย์จ้ะ
โอ้อันนี้ไซแม่พันธุ์เลยนะพี่ช้างเหลืองมีลูกแล้วมีลูกหนึ่งต้น มีลูกติดไปหนึ่งต้นนะ ช้างเหลืองเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบบาท
สาม เก้าศูนย์
เอาไปประดับบ้านได้เลยไปเปลี่ยนใส่กระถางขาวสวยๆนะพี่ ลายดีนะ ลายสวยลายสเตียสวยนะคะ ลายสเตียสวยนะมีลูกให้แล้ว สามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีค่ะช้างเหลือง สามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะช้างเหลืองอ่ะชอบแคปหน้าจอเลยนะพี่ ชอบแคปหน้าจอเลยนะสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีค่ะช้างเหลือง ยุงกัด
จินี่
จีนี่จีนี่เอาเท่าไหร่ดี
สามเก้าศูนย์
จีนี่ด่าง ด่างมิ้นนะพี่ ด่างมิ้นนะคะจีนี่ด่างมิ้น อ่ะ อันนี้มันยอดเนี่ย มันใหญ่นะ เขาเรียกว่าอะไรวะ
ข้อยอดใหญ่ข้อใหญ่
เออยอดใหญ่อะยอดออกมามันใหญ่นะมันสมบูรณ์สามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีจีนี่ด่างค่ะด่างมิ้นนะพี่ ด่างมิ้นนะคะ ทำไมยุงตรงนี้มันเยอะจัง สามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีค่ะจีนี่ด่างนี่บินอยู่ในชี้นะ ชอบแคปหน้าจอมานะสามเก้าศูนย์ส่งฟรีจ้าจินนี่ด่าง มันไปเร็วนะพี่เพราะว่า มันให้ยอดใหญ่ยอดสมบูรณ์จินนี่
เงินหนาด่าง
ยุงมา เห็นวันนี้เห็นไหมเนี่ย วันนี้พี่พี่โอเห็นด่างเห็นด่างพี่ใบใหม่มาแล้วนะ ขายที่ราขายเท่าไหร่หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบใช่ปะ
อ่าขายสามห้าสิบ
พี่จ๋ามันขึ้นใบใหม่มาแล้วนะเงินหน้าด่าง
ใบใหม่ก็ยังขายราคาเดิมพี่
<laughs> ใบใหม่ขึ้นมาแล้วหนูก็ยังขายราคาเดิมเนี่ยฮาร์ปมาเลย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะเงินหน้าด่าง ด่างทุกใบนะกระถางแปดพี่หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ เงินหน้าด่างมีต้นเดียวนะ มีต้นเดียวนะและทำทำท่าจะหายากและแพงขึ้นอีกนะพี่เอ้ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะเงินหน้าด่างจ้าชอบแคปหน้าจอมาเลยนะด่างทุกใบ ด่างทุกใบเหลืองสวยทุกใบนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
มาเบิ้ลคิงหกร้อยห้าสิบ
ยุงกัด เอาไปเลยราคาเดียวเลยนะพี่มันมาราคาราคามันมาเท่ากันอ่ะน้องให้เป็นราคาเดียวทั้งต้นเล็กต้นใหญ่เลย สวยนะต้นเล็กนี่สวย ที่น้องบอกว่าลายมันจี๊ดมาก น้องให้หกร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะ ไม้มันขึ้นข้อเลื้อยแล้วนะพี่ ไม้มันขึ้นข้อข้อเลื้อยแล้วนะคะ อันนี้สีชมพูเยอะ ใครชอบสีหวานๆนะพี่เอาต้นนี้ไปเถอะ หกห้าศูนย์ส่งฟรีค่ะ Marble King อ่ะต้นที่หนึ่งหกห้าศูนย์ส่งฟรีค่ะ Marble King นะ ลายสวยมากอ่ะต้นที่สองยุงก็กัด ยุงมันเยอะ
ยุงมาไงเยอะขนาดนี้
อืมอันนี้ อันนี้เปิดใบใหม่เลยนะ ใบใหม่ติดชมพูเยอะด้วยนะพี่ กระถางที่สองอันนี้ใบใหญ่ให้ให้ราคาเท่ากันเลยนะพี่หกร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะ หกห้าศูนย์ส่งฟรี Marble King ค่ะต้นใหญ่มากเลยนะ ใบนี้มีตำหนินะคะ ดูใบใหม่ด่างนะด่างชมพูเยอะเลยค่ะ ยิ่งใหญ่มันยังสีพื้นสีมันจะดำ ลายดีนะพี่ไม่ใช่ว่าลายไม่ดีนะลายดีด้วยนะ กระถางที่สองหกร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะต้นใหญ่ หกห้าศูนย์ส่งฟรีนะพี่อะชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ
ประกายดาวเลยต้นอยู่นี่ <laughs> มองเห็น
อืม ตอนนั้นมันย้อมหน่อยไง เอ้ย
ไม่ย่อมอยู่นู้น
มันย้อมนี่หว่า
ลืมลืม
ชอบ Marble King ต้นใหญ่แคปหน้าจอมเลยนะพี่หกหกร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะให้เท่ากันเลย
อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไม่เท่าไหร่
อืมให้สวยก่อน
อ่ะประกายดาวอีกต้นหนึ่งพี่
ตีว่าต้นที่สาม
อ่าต้นที่สาม
อ่ะพี่ มันลงอยู่ต้นหนึ่งตีว่าต้นที่สาม สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีค่ะกระถางที่สามนะประกายดาว ไซส์แม่พันธุ์และเธอสวยมากเลย ใครชอบกระถางที่สามอันนี้กระถางที่สามนะพี่ประกายดาว มาดูลายลายสวยก้านแดงแป๊ดเลยนะต้นใหญ่จริงๆนะพี่ สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีค่ะกระถางที่สาม ชอบแคปหน้าจอมาเลยค่ะพี่กระถางที่สามนะอันนี้ ใบใหม่ลายดี
มา ระทึกแหละ
อันนี้กระถางที่สามม้วนติดไว้ด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง ช่องทางการติดต่อแม่ค้านะพี่ชื่อ Facebook ภาษาไทยนะคะสุธิดาแก้ววิชิตนะง่ายๆก็โทรมาศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะคะแอดไลน์มาได้เลยนะเบอร์โทรนี้ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ขึ้นต้นที่หนึ่งแล้ววันนี้เอาบุตรมิ้นมาให้ อันนี้ไม้แข็งแรงเลยนะพี่ๆนี่โดนอะไรวะเนี่ย
อย่างไรอะไรเงี้ย
ติดกระถางให้เลยนะ เดี๋ยวพี่ๆไอ้นี่กันดูพ่อค้าติดพ่อค้าติดยังไม่ตรงเลยอ่ะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่หนึ่งนะพี่ บุตรมิ้นเป็นไม้เนื้อเยื่อนะคะแข็งแรงดีแล้ว ห้าห้าร้อยบาทส่งฟรี
ใคร เออใครเอาเบอร์ไหนได้เบอร์นั้นไม่มีสลับกระถางให้นะ
เออ ไม่มีสลับนะพี่เพราะหนูติดให้ทุกเบอร์แล้ว
เบอร์ไหนเบอร์นั้น
ชอบตอนไหนชอบตอนไหนอันนี้อันนี้เบอร์หนึ่งนะพี่เบอร์หนึ่งนะคะแคปหน้าจอเบอร์หนึ่งมาเลยนะ
บอกเบอร์เบอร์ได้เลยพี่
บอกเบอร์มาได้เลยพี่
ต้นไหนต้นนั้นไม่มีสลับให้แน่นอนจ้ะ
อ่ะ อันนี้ห้าร้อยส่งฟรีค่ะไม้อยู่ในกระถางสี่นะ ไม้อยู่ในกระถางสี่นะคะห้าร้อยส่งฟรีตัวนี้ แคปหน้าจอมาเลยนะอันนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะคะนี่นะ ต่อไปเบอร์สองเดี๋ยวใส่ตะกร้าไว้ ใส่ตะกร้าก็ได้อ้วนได้ไม่กงเกง
ครับ
โอ้ เบอร์สองอะดู เบอร์สองอะดูก่อนดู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 ความสวยความแข็งแรงก่อน เบอร์สอง อันนี้เบอร์สองนะ อันนี้เบอร์สองนะพี่ บุตรฟูมินใช่ไหมวะใช่
ใช่
บุตรฟูมินเป็นเนื้อเยื่อนะแต่เลี้ยงอากาศปกติแล้วแข็งแรงแล้วค่ะ กระถางที่สองค่ะห้าร้อยบาทส่งฟรี ชอบแคปหน้าจอมานะพี่ชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะ อันนี้เบอร์สองค่ะ ห้าร้อยบาทส่งฟรีเบอร์สอง แคปแคปหมายเลขมาเลยบอกหมายเลขมาเลยนะพี่สนใจหมายเลขอะไรอ่ะ ห้าร้อยส่งฟรีทุกกระถางนะคะ
มีไซส์ใหญ่อีก
มีมีไซส์ใหญ่อะลากลากมันไอ้นี่
สี่กระถาง อันนี้ห้าร้อยไซส์ใหญ่ห้าร้อยห้าสิบส่งฟรีเหมือนกันพี่แต่มันใหญ่มาหน่อยรากดีมากเลย
เออ ลากมันลากมันใส่กระถางสี่ไม่ได้อะถึงจะ
ใช่ใช่
ใส่กระถางนั้นให้นี่อันนี้ก็สวย อันนี้เบอร์สามพี่ อันนี้เบอร์สามนะ อันนี้ห้าร้อยส่งฟรีไม้อยู่ในกระถางสี่ห้าร้อยส่งฟรีนะพี่อันนี้เบอร์สามค่ะชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะ ให้ตามเบอร์ไปเลยนะพี่เลือกตามเบอร์เลยนะ นี่อันนี้เบอร์สามนะ นี่ค่ะ ไล่ตามเบอร์ไปเลย ดูความสวยก่อน ไม้นี่มาเลี้ยงเลี้ยงอากาศปกติได้แล้วนะพี่
แต่พยายามให้โดนฝนแค่นั้นเอง
เออ อันนี้เบอร์สี่อันนี้เบอร์สี่นะคะดูปะคะเขียน
แปะแล้วแปะไม่เป็นไรหรอก
อันนี้เบอร์สี่นะพี่ชอบเบอร์สี่แคปมาเลยนะอันนี้เบอร์สี่ อันนี้เบอร์ อ่ะดู
ห้า
อันนี้ความสวยอันนี้ก็สวยเด้อใบสวยดีจังเลย อันนี้เบอร์ห้า อันนี้เบอร์ห้านะพี่อันนี้เบอร์ห้านะคะ ชอบแคปหน้าจอมาเลยนะอันนี้เบอร์ห้าค่ะ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็สวยนี่นะเบอร์ห้า อ่ะดูก่อน ดูดูความไอ้นี่ก่อน ดูความชอบก่อนอันนี้ก็สวย อันนี้เบอร์หก ชอบแคปเบอร์หกมาเลยพี่กระถางนี้เบอร์หกค่ะ อันนี้ห้าร้อยบาทส่งฟรีนะกระถางสี่ อันนี้เบอร์หก
ช่องทางก่อนครับ
ช่องทางก่อนเว้นวรรคระยะ <laughs> ช่องทางก่อนนะ Facebook Facebook ภาษาไทยนะพี่สุธิดาแก้ววิชิตค่ะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่งเบอร์โทรนี่ add ไลน์มาได้เลยนะ add ไลน์มาได้เลยนะคะเบอร์โทร ดูสามนิ้วหน้าจอเก็บไว้เลยนะพี่เก็บไว้เลยนะ
เดี๋ยวขึ้นให้เลยใต้คอมเมนต์ได้
เดี๋ยวพ่อค้าขึ้นให้ อันนี้ต้นที่
เจ็ด
ต่อต้นที่เจ็ดอ่ะอันนี้ต้นที่เจ็ดนะพี่ดูก่อน ใบเป็นไอ้นี่แล้วนะ ชอบแคปหน้าจอมาต้นที่เจ็ด ฟูมินเนื้อเยื่อห้าร้อยบาทส่งฟรีนะพี่ห้าร้อยบาทส่งฟรีนะไม้มันกำลังพุ่งกำลังโตเลยนะอันนี้เบอร์เจ็ดค่ะ ชอบแคปหมายเลขเจ็ดมาเลย เบอร์เจ็ด ต่อไป
นี่จะเป็นกระถางใหญ่แล้ว
อันนี้เป็นกระถางใหญ่มันมันมันบอกรากมันเยอะ
นี่ รากเยอะมาก จะเป็นห้าร้อยห้าสิบ
อ่ะ อันนี้อันนี้ไม้อยู่กระถางหน้าห้านะพี่ขอห้าร้อยห้าสิบบาทนะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ส่งฟรีจ้า
ห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะหมายเลขแปดค่ะ ห้าห้าศูนย์ส่งฟรี แม่ค้าชอบเกาหัว
ครับ
นี่หมายเลขแปดเป็นกระถางห้าห้าร้อยห้าสิบนะพี่
ครับ
เลขแปด อันนี้ห้าห้าศูนย์ส่งฟรีนะห้าห้าศูนย์ส่งฟรีหมายเลขแปด
ครับ
นี่หมายเลข
เก้า
เก้าโอ้โหใบ
เลี้ยงให้เลยไม่ต้องห่วง
เรียงให้เลย อ่ะดูความสวยก่อนอันนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะพี่อยู่กระถางห้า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 ศูนย์ส่งฟรี ถ้าหมาอยู่กระถางสี่น้องให้ห้าร้อยนะห้าร้อยส่งฟรีอันนี้หมายเลขเก้านะคะ ดูหมายเลขเก้า แคปหน้าจอมานะอันนี้หมายเลขเก้าค่ะ ใบสวยเด้อใบสวยๆเลยนะอันรากมันเยอะจัด ใส่กระถางสี่ไม่ได้อะ
อืม
หมายเลขเก้าพี่อันนี้ห้าร้อยห้าสิบนะห้าห้าศูนย์ส่งฟรีค่ะอันนี้เครื่องปลูกพรีเมียมไปให้แล้วนะพี่ <laughs> ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลยอยู่ได้เลยอยู่ได้ยาวๆเลยนะในกระถางเนี่ยที่หนูหนูเปลี่ยนไปให้เนี่ยกระถางสิบ กระถางที่สิบ มาดู ดูความสวยก่อน ดูความสวยดูไอ้นี่ก่อน อันนี้มีเดี๋ยวบอกต้องบอกก่อนมันมีตำหนิ ต้องแต่ก่อนมาอยู่กับหนูอีกละแผลมันแห้งแล้วอะ แค่นี้เองเป็นแค่นี้เองหลอดใหม่มาแล้วนี่หลอดใหม่มาแล้ว อันนี้หมายเลขสิบนะพี่ ห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ ไม้กำลังพุ่งเลยกำลังสวย ห้าห้าศูนย์ส่งฟรีจ้าหมายเลขสิบ
อ๋อมีข้างล่างอีกอัน อีกอันหนึ่งสิบเอ็ดอันนี้
อืมอืม อีกต้นหนึ่งโห อันนี้สิบเอ็ด อันนี้หมายเลขสิบเอ็ดเราดู ฟูมิ้นมิ้นจริงๆเลยพี่พี่ มิ้นจริงๆเลยค่ะ นี่นะ มิ้นจริงๆเลยนะ อันนี้กระถางที่สิบเอ็ด ห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ อันนี้ปลูกคือใส่เครื่องปลูกใส่ปุ๋ยไปให้แล้วนะพี่ อันนี้ปลูกกันได้ยาวๆเลยยันโตเลยแหละ กระถางหน้าห้านี่ใบเป็นฟูมินแบบนี้ อันนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะพี่กระถางที่สิบเอ็ด นี่นะคะมีสิบเอ็ดกระถางนะ
ช่องทางการติดต่อ
ชื่อภาษาไทยนะพี่ Facebook สุธิดาแก้ววิชิตค่ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แอดไลน์ได้เลยนะพี่เบอร์โทรเนี้ย เบอร์โทรนี้แอดไลน์ได้เลยนะ แคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะ นี่นะ น้องขึ้นไม้ใบ ไม้ใบยังอยู่
ให้ขึ้นก่อน
อ่ะ โอ้ หมายเลขอะไรอันนี้หมายเลขหนึ่งกระถางที่หนึ่งนะพี่ เขาเรียก บิ๊กแอปเปิลหรือว่าเศรษฐีระยอง น้องขอ <laughs> น้องขายแค่สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะพี่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ หรือว่าเศรษฐีระยองนะอันนี้หมายเลขหนึ่งนะคะ มีสองกระถางนะใครรับคู่ก็รับอ่ะพี่สวยเอาไปปลูกหน้าบ้าน เรียกเศรษฐีระยองไม้แดง เป็นลูกแอปเปิลเลยอ่ะกระถางที่หนึ่งนะ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะกระถางหน้าแปดเลยนะ กระถางที่สอง อันนี้ยังไม่ไป สวยมากเลยนะพี่ๆอันนี้กระถางที่สอง เศรษฐีระยองหรือว่าบิ๊กแอปเปิลเนี่ยใครเอาไปทำอันนี้ตัดได้เลย อันนี้ตัดได้แล้วนะมันเอ็นแล้วมันใหญ่จัด กระถางที่สองค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะไม้ใบกระถางหน้าแปด สองห้าศูนย์ส่งฟรีค่ะ กระถางที่สอง บิ๊กแอปเปิลหรือว่าเศรษฐีระยองนะ โอ้แม่ค้าคันจังวะ รับ
ห้าศูนย์
รับเงินรับทอง พี่จ๋าเท่ากันนะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ สองห้าศูนย์ส่งฟรีนะรับเงินรับทองค่ะ มีกระถางเดียว สองห้าศูนย์ส่งฟรีนะมีกระถางเดียวนะ แล้วก็ Golden Bay อันนี้กระถางใหญ่ ให้เท่ากันนะพี่ห้าร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะ Golden Bay อันนี้กระถางที่หนึ่ง อันนี้กระถางหน้าแปด Golden Bay ห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้ากระถางที่หนึ่ง อันนี้กระถางที่สอง
ช่วงช่วงสอง
ย่อมว่าแต่ลายดี
ช่วงช่วงสองแปด
ย่อมแต่ลายดี ห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะ Golden Bay แล้วมันร้อนๆคันๆนะ กระถางที่สอง แม่คะ ชอบแคปหน้าจอมันนะพี่ ชวนชม มี อันนี้ อันนี้ อันนี้ด่างมาเบิลดอกชมพู สองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีค่ะ ด่างมาเบิลดอกชมพู สองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะ อันนี้ ด่างธรรมดา อันนี้จะดอกสีม่วงนะพี่ ด่างธรรมดาแต่ดอกสีม่วงนะคะ กระถางละสองร้อยแปดสิบรวมส่ง ซื้อคู่ห้าร้อยส่งฟรีพี่ ซื้อคู่ห้าร้อยส่งฟรี
หมดแล้ว
ฮะ
หมดจ้ะ
<laughs> หิวน้ำแล้วไม่ใช่อะไร
เดี๋ยวเข้าไปกิน หมดแล้ว โอเค
ไม่รู้จะเอาต้นอะไรขึ้นให้พี่ๆแล้ว เอาจอร์จขึ้นไหมหรือว่าเที่ยวหน้า
ไว้เที่ยวหน้า เที่ยวหน้า
เอาจอร์จไปเที่ยวหน้า
เดี๋ยวอี พี หน้ามีซิงโกนัมราคาสายซิงโกนัม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจัดหนูจัดชุดให้
จัดโปร
วันนี้ก็ไม่ทันอีก
เล้าๆเลย
<laughs>
วันนี้ไม่ทัน เดี๋ยวหนูต้องไปส่งของกัน
อ่ะ อันนี้กระถางเดียวสองร้อยแปดสิบบาท ส่งฟรี
รับคู่
รับคู่ห้าร้อยค่ะ
เอาไปเลย
อันนี้ดอกสีชมพู อันนี้ดอกสีม่วง มีตุ่มดอกแล้วนะพี่ๆ อันนี้ก็ใบด่างเหมือนกัน มีตุ่มดอกแล้ว โอเคนะ
เห็นไหม ช่องทางการติดต่อจ้า
ช่องทางการติดต่อหนูนะ Facebook ภาษาไทยนะพี่ ชื่อสุธิดาแก้ววิชิตค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เบอร์โทรนี้แอดไลน์ได้เลยนะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ
แล้วก็ไม่มีเก็บปลายทางนะ
เออ เออ เราลืมบอกว่าไม่มีเก็บปลายทางนะพี่ๆจ๋า
เราไม่ได้ทำเก็บปลายทาง
ร้านหนูยังไม่เออร้านหนูยังไม่ ไม่ ไม่ได้ทำเก็บปลายทางนะ
แล้วก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะจ๊ะ
อืม
ฝากติดตามด้วย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วฝากกดติดตามด้วยเด้อ
ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ที่เข้ามาดูนะครับ
อืม
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาดู เข้ามาซื้อ
อืม
เข้ามาสอบถามได้ตลอดนะครับ
อืม
ไม่ ไม่เป็นไรนะครับ ผมถ้าตอบช้าบ้างไวบ้าง
เออ
ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับ
อืม
บางทีมันไม่แจ้งเตือน มันไม่ได้ยิน บางทีก็มัวแต่อยู่ในสวนแล้วไม่ได้ดูโทรศัพท์เลย ถ้าอยู่กับต้นไม้แล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดถึงเลยโทรศัพท์นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับมี
เจอกันใหม่ อีพี หน้านะพี่ๆ
เล้าๆแน่นอน ซิงโกนัมจัดเซ็ต ราคาแบ่งปันเลย
<laughs>
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ